สวัสดีกันด้วยนะอยู่กับผม PooHHanGer กับรายการ PooHHanGer Gas Gaming ครับตอนนี้คุณก็อยู่กับเกม Minecraft เซิร์ฟ เอ็ม ซี Pink Nobu นะฮะ โอเคครับก็นะแป๊บหนึ่งนะ เฮียแม่งติดลิขสิทธิ์ ปิดแม่งเลย โอเคครับก็ตอนนี้ครับก็จะเป็นเลือกเพศนะฮะ ก็จะมีเพศชายเพศหญิง อ่าวันนี้ ถ้าถ้าเสียงนอกมารบกวนก็ขออภัยนะ อันนี้ก็คือกฎของเซิร์ฟก็คือกดไปเลยครับกดไปดูนะก็จะมาหนึ่งห้ามสร้างบ้านหน้าจุดวาร์ปพบเห็นทุบทันทีนะฮะ ก็สองห้ามสร้างบ้านลอยฟ้านะฮะสามห้ามพูดคำหยาบสี่ห้ามอนาจารก็คือพวก ไอ้พวกหื่นๆนะวันนั้นแหละห้าห้ามดูหมิ่นสถาบันหกห้ามเอ็กเรย์เจ็ดห้ามโปแปดจงอยู่กันแบบสงบสุขเก้าห้ามทะเลาะกันสิบห้ามขอไฟล์นะฮะโอเคก็ประมาณนี้ก็อันนี้คือ อุ้ยขี้เกียจอ่าน <laughs> การแต่งงานนะก็คือแมรี่แค่นั้นพอแล้วจบ โอเค quest นี่คือ quest นะฮะ quest ซอมบี้แล้วก็ยังไม่มีครับเขาเพิ่งเปิดใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะฮะ ก็สร้างได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะแป๊บหนึ่ง มันเป็นใครนี่อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่ามันจะแจกอยู่นะ เนี่ยห้าร้อยบาทในเกมได้ซื้อ spawn ไปซื้อที่ shop นะอะไรวะ แป๊บหนึ่งนะ ออนไลน์ครบหนึ่งชั่วโมงรับเลย diamond สิบ อี เอ ออนไลน์ครบหนึ่งชั่วโมงรับเลยมันนี่กดแม่งรัวกดแม่งรัวเลย กดแม่งรัว Production Co กดแล้วเนี่ยเออกดรอบก็ได้นะนี่กดกด อ๋อมันคือ donate ครับ donation นะฮะ ส่วนอันนี้ก็คือยศนะ วี ไอ พี ยศ วี ไอ พี ห้าสิบวัน ไม่ใช่ห้าสิบทูนเท่ากับเจ็ดวันหนึ่งร้อยห้าสิบทูนเท่ากับถาวร Super วี ไอ พี ครับก็ห้าสิบทูนเท่ากับสามวันสองร้อยห้าสิบทูนเท่ากับถาวร staff ก็สามร้อยเท่ากับสามสิบวันสี่ร้อยห้าสิบเท่ากับถาวร Super Staff นะฮะก็เท่ากับห้าร้อยเท่ากับสามสิบวันเจ็ดร้อยห้าสิบเท่ากับถาวร โอเคครับส่วนตรงนี้น่าจะเป็นพวก ยศยศต่างๆนะคำสั่งนะ Super Staff สามารถใช้อะไรได้บ้างครับก็ทับ speed วิ่งเร็วได้ทับ weather ปรับอากาศได้ โอ edit ได้นะฮะแล้วก็แล้วก็อื่นอีกเหมือน Super วี ไอ พี นี่คือ วี ไอ พี ครับทับ nick ได้ทับไฟล์ได้ ทับ fireball ได้และอื่นๆเหมือน member นะฮะก็ Super วี ไอ พี ครับ ทับ ที พี ที พี ไปหาคนอื่นได้ทับ fix ได้ทับ help ได้แล้วก็ช่างมันเถอะนะฮะขี้เกียจอ่าน ก็ ตรงนี้ คือเออเขาเรียกว่าอะไรอะ แจ้งอะแจ้งแจ้ง ประมาณเนี้ยนะฮะเฮ้ยเดี๋ยว กระดาษทิชชู่ธรรมดา แล้วแชมป์ว่าว แสดงว่าแม่งหื่นแน่ๆเลยเซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้ยังหื่นเลยบอกตรง <laughs> กูพูดผิดกันแล้ว นี่ นี่คือคอนนะคอนคืออะไรก็คือนั่นแหละช่างมันเถอะ item นะนี่คือ quest item นะซึ่งมาดูเองก็ได้นะแต่ผมคง มีเวลาไม่มากครับเพราะว่าผมวันนี้ผมต้องไปนั่นแหละ ไปทำต่างๆทำธุระครับซึ่งผมก็แค่นั้น อันนี้เอาไอ้แค่นี้ <laughs> กูนึกก็ไอ้นั่นโอเคครับก็ นะฮะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอาไว้ก่อนนะ มาดูข้างบนกันดีกว่ามันคืออะไรมีอะไรบ้างนะ ข้างบนคือ warp zone warp zone มีอะไรบ้างครับก็คือมี free item กดสิครับนะ go monster go home zone go home zone สอง go home zone สามนะฮะโอเค ลิ้นพันนิดๆก็ขออภัยนะ โอเคครับ แล้วก็มีอะไรอีกไหม เดี๋ยวนึง ทับ warp ได้ปะ ไม่ได้ทับ warp free item ได้ไหมไม่ได้ครับ นะครับ นะฮะ ก็เสียทีละ frame rate อยู่ที่ห้าสิบสี่นะซึ่ง frame rate มันเยอะมาก ก็ไปที่ กดเลยปึ๊บอือหือยัง lag เน็ตกู lag มาก เน็ตกูกากไงต้องเข้าใจต้องรอแป๊บนึง มันติดเขาเรียกว่าติดแล้ว ถูกแม่งเลย จะขึ้นจะขึ้นอ่าอันนี้คือของฟรีนะฮะ รู้สึกว่าเขาน่าจะสร้างอีก world หนึ่งนะฮะเพราะว่าดูจากการ ที พี เอ้ย teleport แล้วนะ world นี้มันรู้สึกแบบ เหมือน teleport ข้าม world อะเข้าใจปะนั่นแหละครับมันจะช้าหน่อย อ่าโอเคครับก็เอาดินไปเอาดินดิน ปึ๊บปึ๊บเอาทรายไปหนึ่ง กระจกไปสอง ซึ่งเอาทรายไปทำไมไม่เอาอะ อันที่สองครับ เอาไม้ birch ไปเยอะเลยครับ อันที่สามครับเอาไก่ไปสักสองน่องเอ้ยสองสองกองอันที่สี่ครับ กดให้กูดิ อันที่สี่ก็เอา cobblestone กับ stone เอา cobblestone ดีกว่าครับสวยดีนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว เอานี่ดีกว่าครับ อันนี้เก็บไป เอาสักสี่กองพอ อันนี้คือ ไม่ต้องบอกหรอก สิบสี่ สิบสี่แล้วก็หกสิบสี่อ่ะเอาไป สร้างบ้านแม่งเลยได้เลยสร้างบ้านยังได้ครับเอาแม่งไปสร้างบ้านเลยครับ ส่วนนี้ครับ นี่ครับ นี่ กด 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 ถ้าเสียงนอกบ้านดังก็ขออภัยนะฮะ โอเคครับ ซึ่งกูอยาก cast มากครับตอนนี้ครับ กูอยาก cast มากเลย โอเคครับ ก็ กด spawn กับ spawn เลยนะ เนื้อกินไก่ <laughs> ลากไก่กินในน้ำ ไม่ใช่ละ มาใส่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 แม่งไปเลยครับแค่แค่เนี้ย ครับผม อันนี้คือ shop นี่ครับ item item ที่ฮิตที่สุดนะ สปอล แอดมินหนึ่ง ห้าร้อย ห้าร้อย บี เลย ให้ห้าพัน บี มึงจะทุบอะไรหนาววะ มีอะไรเหรอตรงนี้ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นครับ ซึ่งมันไม่มีหายเลย ขึ้นแม่ง ขึ้นแม่ง เดือกตกเอก ซึ่งกูขี้เกียจเดินขึ้นครับซับสปอนแม่งนะครับ ข้างล่างมีอะไรหนอ ลงมาสไตล์ชาวล็อก โอเคครับ ตรงนี้ก็ น่าจะเป็น quest อันที่สองนะ อ่ะ นี่คือ quest diamond ได้ diamond level หนึ่ง เฮ้ย emerald เลยเหรอ เลเวลสอง ทำไม่ได้นะ อันนี้แอดกำลังทำอยู่เลยครับ เห็นไหมครับ สดๆร้อนๆเลยครับ มึงอย่ามาขัดจังหวะ นี่คือบวกหกสิบห้านะ ซึ่งเขากำลังทำอยู่ นี่แอดใหญ่ นั่นนั่นสตาฟนะ โอเคครับ ก็ ต้องทำอยู่ อย่าไปยุ่งเขาเลยครับ มารุดไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะเข้าใหม่ โอเคครับ ก็ เนื่องจากผมเข้าเซิร์ฟไม่ค่อยได้แล้วนะ เพราะว่าเซิร์ฟมันเต็มนะ ตอนนี้เขาเปิดให้ห้าคนเองครับ แต่หรือเปล่านะ ดูว่า สุดท้าย ไม่เป็นไรครับ แล้วคลิปนี้ครับ ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวผมให้ ไอ พี ไอ พี ลิงก์ เอ้ย ไอ พี เซิร์ฟไว้ด้านล่างเลยนะ ครับผม บ๊ายบาย